กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ สำหรับเทปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปยังหอประทานพรที่เก็บมหารูนของธิดาเสื่อมสลายมาเลเนียนะครับ จากจุดวาร์ปชานระเบียงเลียบถนนใหญ่นะครับ เราจะเดินทางมาที่สะพานประทานพรนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการจัมป์ผ่านแท่น teleport นะครับ จากสะพานประทานพรนะครับ เราจะมายังพื้นที่ตรงนี้ครับ หอประทานพรที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมพยายามดูนะครับในช่อง YouTube นะครับ หอประทานพรที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวนะฮะ ไม่มีใครทำไว้สักเท่าไหร่หรืออาจจะผมหาไม่เจอนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าวิธีเดินทางไปมันไปอย่างไรนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ อ่ะ ให้เราลงมาตามช่องทางบันไดนะครับ แล้วก็ หลบธนูของเจ้าอัศวินธนูสายฟ้าตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กระโดดขึ้นไปตามปีกของมังกรนะครับ นี่ฮะ ซึ่งทางนี้ถ้าเพื่อนๆที่เคยไปสู้กับ อ่ามอร์กอตคงจะจำได้นะครับ ว่านี่จะเป็นทางที่จะไปห้องบรรทมราชินีใช่ไหมครับ ก็ สำหรับเทปนี้นะครับ ก็ใส่ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เต็มๆว่ามันจะวิ่งเริ่มมาจากทางไหนนะครับสำหรับคนที่มีจุดวาร์ปบริเวณนี้แล้วก็สามารถข้ามขั้นตอนมาวาร์ปตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่าขึ้นมาถึงปีกมังกรนะครับ ก็จะมีตัวเป็นอ่ารอยแตกของผนังอาคารเนาะก็ให้วิ่งเข้าไปนะครับ ข้างหน้าจะมีบันไดขึ้นต่อไปข้างบนครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เตรียมตัววิ่งไปข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะมีอัศวินเฝ้าอยู่เช่นกันครับ จัดการให้เรียบร้อยครับ ผ่านเจ้าอัศวินไปนะครับ วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ จะมีเป็นห้องโถงอยู่นี่ฮะ แล้วก็ซ้ายมือระวังนะครับ นี่มันจะมีเจ้าพวกทหารยามนะครับ เฝ้าอยู่เนาะ วิ่งตรงยาวไปเลยครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆจะพบจุดวาร์ปจุดพรอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จุดให้เรียบร้อยนะครับ ณ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของส่วนนี้ฮะ นี่ครับ เราใกล้แล้วนะครับ อ่ะไปกันต่อครับ วิ่งต่อลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นว่าจะมีเป็นทางไปข้างล่างไม่ต้องไปนะ ซึ่งข้างหน้าน่ะจะมีเป็นพวก snowman อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางที่จะขึ้นห้องบรรทมราชินีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะไปตีมอก็ต้องมาทางนี้นะครับ เหมือนกันครับผม แต่ว่าตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆมองดูนะครับ พื้นที่ด้านล่างตัวอาคารด้านล่างเห็นไหมฮะ อ่า ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับ ซึ่งวิธีการกระโดดลงไปนะครับ พยายามหาพื้นที่ที่มันกระโดดลงไปได้นะครับ ให้มองข้างล่างนะ เห็นไหมฮะ ข้างล่างจะมีเป็นหลังคานะครับ ตั้งหลักวิ่งกระโดดไปเลยครับ ฟาบ ลงมาด้านล่างนะครับต้องระมัดระวังนะครับซึ่งมีอัศวิน sniper นะฮะนี่ฮะยิงธนูมาจากฝั่งขวามือนู่นนะครับไกลๆนู่นนะฮะไม่ต้องสนใจเขาครับ ให้เราวิ่งเข้ามาในตัวอาคารนะครับ เมื่อวิ่งเข้ามาแล้วนะครับก็ให้ไปสุดทางนะครับแล้วก็จะเป็นห้องที่อยู่ทางขวามือตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปได้เลยครับ อ่ามาแล้วก็ไปต่อทางซ้ายนี่นะฮะ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับมหาพรหรือโต๊ะกลมที่เราใช้งานปกตินะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยฮะชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับมีจุดพรนะครับเปิดให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอาอาจจะต้องมาทำ quest แถวนี้บ่อยๆก็ได้นะครับ วิ่งออกกลับมาทางเดิมนะครับแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายไปทางที่เราเข้ามานะครับ ซ้ายมือเราจะเป็นห้องแรกที่เราเข้ามาตรงนี้นะฮะซึ่งปกติแล้วประตูมันจะปิดนะครับตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการผลักประตูออกไปได้เลยครับ เมื่อผลักประตูออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นทางเดินห้องโถงยาวอย่างนี้นะฮะแล้วจะเข้ามาในพื้นที่สวนนะครับ ซึ่งข้างหน้าเราจะมีเป็น Iron Maiden เป็นหุ่นเหล็กนะครับ เราไม่ต้องสนใจครับเลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งตรงเข้าสวนไปเลยครับแล้วก็ระวังด้วยนะในสวนจะมีอีกหนึ่งตัวนะฮะ สไลด์ตัวหรือจะใช้ก้าวสุนัขล่าเนื้อก็ได้นะครับให้ขึ้นมาตรงแท่นยกตรงนี้ครับ เรามาถึงแท่นยกตรงนี้ได้นะครับหันกลับไปมองฮะนี่ฮะ bye bye เจ้า Iron Maiden นะฮะ อ่าเราจะขึ้นต่อไปนะครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนนี้คือสถานการณ์ที่นครหลวงแลนเดลยังคงเป็นนครหลวงแลนเดลนะครับถ้าเพื่อนๆไปเผาพฤกษาทองแล้วนะครับทางเดินมามันจะค่อนข้างจะงงนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปแยกต่างหากไว้แล้วนะครับตรงนั้นจะเป็นทางลัดที่จะเข้ามาที่นครทุลีแลนเดลแล้วก็จะมาโผล่ตรงสะพานประทานพรตรงนี้เช่นกันครับ ให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นตรงไปข้างบนเลยนะฮะข้างบนนี้จะมีจุดพรครับให้จุดพร reset ขวดยาให้เรียบร้อยครับ หลังจากพักผ่อนนะครับข้างหน้านั้นก็คืออุปสรรคหนึ่งเดียวนะครับที่จะขวางทางเราอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องกำจัดเขาครับ ไปครับ ตัวนี้โจมตีค่อนข้างหนักค่อนข้างแรงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาก็ ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับบัฟให้พร้อมนะครับ ระมัดระวังท่าทุบพื้นของเขาให้ดีนะครับ นี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะมีหน่วงหน่อยนึงด้วยนะครับ ระวังนะครับถ้าเกิดเขาไปสุดทางเขาจะตวัดหินกลับมาครับหลบครับนี่ฮะ แม่ร้ายกาจจริงๆเจ้าลุงโกเลมนะฮะ ก็ โจมตีปกติเลยนะครับ อ่าสักพักเขาก็จะล้มนะครับ ตรงนี้ใครเข้าไปจ้วงอกอะไรก็สามารถทำได้แล้วนะ เรียบร้อยครับ หลังจากเรากำจัดลุงโกเลมนะครับ ขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นหีบสมบัตินะฮะ ตรงนี้นะครับก็สามารถมาเอาได้นะครับ เป็นเครื่องรางที่เด้งเลือดนะครับ สามารถทำให้ เอช พี ของเราเพิ่มเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นประมาณเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ช่วงแรกๆเข้าเล่นเกมนะครับ แล้วก็มาทางลัดมาเอาเจ้าหีบสมบัตินี้ก็ช่วยได้ได้ดีเลยนะฮะในช่วงต้นเกมนะครับ วิ่งต่อไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้จะมีแท่นวาร์ปครับ และแน่นอนนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในแท่นวาร์ปนะครับ ไปกันเลยครับ ครับและหลังจากที่เราวาร์ปนะครับ เราก็จะมาอยู่ณพื้นที่นี้นะครับ เห็นไหมฮะข้างล่างนะครับ ก็เป็นทะเลน้ำตกนะแหมน่ากลัวเลยทีเดียวนะ หอประทานพรที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทะเลอันไกลโพ้นนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ แหมมาอยู่ได้ยังไงนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราผลักประตูเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ขึ้นต่อไปข้างบนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำจัดมาเลเนียได้นะครับ แรกๆอาจจะงงนะครับว่าหอประทานพรมันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นจะเป็นหอประทานพรแคลิตนะครับ ซึ่งเป็นที่เก็บมหารูนของแม่ทัพราดานนะครับ ก็มันสามารถมองเห็นกันได้หมดเลยนะ จากหอประทานพร เพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่สูงนะครับ วิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ ข้างหน้านะครับ ด้านหลัง คือตรงหน้านะมันเป็นมหารูนอยู่แล้วแหละ แต่ด้านหลังเรานะครับ จะเป็นพื้นที่ของฟารุมอสุราพังทลายนะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นพายุไต้ฝุ่นอยู่ แล้วก็มีเศษซากอุกกาบาตนะครับ ครับ และนี่ครับเราได้มาครองเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับ มหารูนของมาเลเนียนะฮะ อ่ะสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ